สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัญฐิญา นุ่นตา สาขาการบัญชี รหัส 046 วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับสถิติประชากรศาสตร์และประชากรและเคหะ จำนวนประชากรทั้งหมดในจังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2559 ชาย 843,088 คน หญิง 892,674 คน ลำดับความหนาแน่นของประชากรเชียงใหม่ 1 อำเภอเมือง 234,837 คน 2 อำเภอสอง 118,075 คน 3 อำเภอหางดง 111,901 คน 4 อำเภอสันทราย 105,948 คน 5 อำเภอเชียงดาว 91,829 คน จำนวนประชากรที่มีการเกิด การตาย การย้ายเข้า และการย้ายออกใน พ.ศ. 2559 การเกิด 19,789 คน การตาย 15,604 คน การย้ายเข้า 176,106 คน การย้ายออก 14,195 คน วิธีการคุมกำเนิดของคนจังหวัดเชียงใหม่ใน พ.ศ. 2559 1. ห่วงอนามัย 25 คน 2. ยาเม็ด 5,623 คน 3. ทำหมันหญิง 434 คน ทำหมันชาย 3 คน 5. ยาฉีด 12,239 คน 6. ยาฝัง 100 คน จำนวนประชากรจำแนกตามอายุ พ.ศ. 2559 ประชากร 0 ถึง 9 ปี 162,829 คน 10 ถึง 19 ปี 183,639 คน 20 ถึง 19 ปี 234,739 คน 30 ถึง 39 ปี 242,685 คน 40 ถึง 49 ปี 221,063 คน 50 ถึง 59 ปี 263,264 คน 60 ถึง 69 ปี 173,756 คน 70 ถึง 79 ปี 67,078 คน และ 80 ปีขึ้นไป 73,673 คน